แอคหน่อยละกันนานๆทียิงได้555ไงพี่มาดีของเรา
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เวอร์เวอร์
เฮ้ย
เวอร์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง MUMGAME-CHOP
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม Wine 1133เหมือนเดิมนะครับนะ กลับมาอีกครั้งกับฉากเกรียนๆฮาๆของ ฟรีฟาย นะครับคุณผู้ชม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 87 แล้วนะครับผม ก่อนที่จะไปชมคลิปกันฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันดีกว่า มาที่คลิปแรกเลยนะครับคุณผู้ชม ปุ้ง ขออนุญาตพี่ปิมด้วยนะคะ คืออะไร
เก่งเกิน
เก่งเกิน
เก่งไป
ชอบไอ้ตรงที่ปุ้งนี่แหละ เกลียนจัดอย่างจี้นะ แกล้งน้องคาบุกิกัน555รับแวดหน่อยครับ ปีนน้ำพุก่อน มันขึ้นแป๊บเดียว มันขึ้นแป๊บเดียว ไปปีนก่อน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปลองแล้ว ต้องไปลองแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ปีนบ่อน้ำพุทุกคน รอแป๊บ <laughs> ขึ้นบ่ได้ เอ้า เอ้า เขาขึ้นยังไงอะ เอ้า <laughs> ความพยายามอ่ะ มีคนมาช่วยเอา
A few moments later.
เอา <laughs> โอ้ย ทั้งวันก็ไม่ได้ขึ้นนะอย่างนี้นะ อะไรเนี่ย ศรรามโนหนึ่ง
วิ่งลงมากูวิ่งลงมา
หืม
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไป
กูยังไม่ตาย
กำลังไปกำลังไป
กูยังอยู่ตรงนี้
จะไปชุบเพื่อนเหรอ
เอาไอ้เหี้ยเลย
<laughs>
เย้มีปืนเลย
อ๋อ พี่ศรรามของเรานี่เอง เฮ้ย
วิ่งลงมากูวิ่งลงมากู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
วิ่งลงมากูยังไม่ตายกูยัง
กำลัง
ยังไม่
อยู่ตรงนี้
ไปกำลังไป
ตายเออกำลังมา
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเลย
เอา <laughs> โอ้ย <laughs> พี่ศรรามของเรานี่ฮาจริงนะโปมาอีกแล้ว
เฮ้ยโป
ไหน อยู่เดินล่างไม่ใช่เหรอเฮ้ยขึ้นไปอยู่บนหอนาฬิกาดีกว่าจะได้ต่อยพี่
หอนาฬิกา
ไม่เจอผมเลยใช่เหรอว่าต่อยไม่ถึงเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่คือใครเนี่ย
มันวิ่งเอาไม่ใช่เหรอมันวิ่งผ่าน
จ้าเอ๋ <laughs> IP 17 อาร์มนะครับ แอคหน่อยละกันนานๆทียิงได้555ไงพี่มาดีของเรา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เวอร์เวอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ถีบเก้าอี้ด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ไวเกินไม่มีเสียงเกมเลย
สุดจริงสุดจริงสุดจริง
ขอแอคหน่อยละกันผมเจอผู้ชายปากแซบปากดีหรอไม่ชุบหรอก
เขาเอากูคนเดียวมึงสองมึงสองคนกูอะไรสัตว์ หายปากหาย
อย่าปากดีอย่าปากดีบอกแล้วอย่าปากดี อยากให้เพื่อนชุบอย่าปากดี ต้องขอร้องเขาดิโอ เอ้ยเอาว่ะ สาวแบกวะนี่
แล้วมึงก็ตกอ่ะ
เอาดิ
พาตัวเอง
ให้สาวแบกอ่ะ
ตัวเองตกแล้วพาแรงมันตกอ่ะ
ด่ากันแล้วด่ากันแล้วไอคนแบกไม่พูดนะ <laughs> ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชนะ <laughs> คนเก่งนี่ลงไปนอนก่อนนะช็อตนี้ช็อตเดียวโดนด่าว่า macro เลยครับ ทุกคนซองควงของเราซองควงในตำนาน ปาบปาบปาบโอ้โห <laughs> โอ้โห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 เฮ้ย <laughs> สับจนนิ้วล็อกนะ <laughs> ติ๊กลิกติ๊กลิกติ๊กลิก <laughs> โอ้ใช่เลยพี่555
นี่ก็คือกูตอนยิงคนในโซนฟรีสไตล์
เฮ้ย เอาเรื่องบ้าล่ะ หัวทุกเม็ด นี่ไง ยังไงล่ะครับ
และนี่ก็คือคนอื่นยิงกู
อัดตัวไม่ได้หรือไงครับผมก็สายอัดตัวนะครับ
มึงพันยา ดูดิเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูมันยิงหัว
เฮ้ย
เนี่ยดูคิวมันดิ
เฮ้ย
คุณดูเนี่ย
โอ้โหเทพเจ้าดวงตานี่นะทุกคน
ไม่ใช่เพื่อนผมด้วยดู คิวมา13 คิวแล้วคุณผู้ชมดูคุณดู เนี่ยเห็นไหม มันยิงอะไรโดนหัว แล้วคุณดูตัวละคร มันไม่ได้ใช้อะไรทำไมมันวิ่งโคตรเลยแม่งวิ่ง
<laughs> เทพเจ้านะครับ <laughs> ไงอ่ะอึ้งในฝีมือกู นี่ครับ เบอร์10ของเราเสื้อเหลือง วิ่งมาพร้อม
เวงไอ้สัตว์
มา มับมับเข้าให้ มับมับเข้าให้
ไงอ่ะอึ้งเงินไปหมดเลยสีมือกูไอ้เหี้ย
<laughs> อึ้งในฝีมือเอ้า
ไอ้กูเอาไอ้ปื้มไอ้ปื้มหน้าพี่อ่ะน้องอ่ะช่วยพี่หน่อย โอ้ยโอ้ยยิงดิน้องเอาน้องไปไหนล่ะนะพี่
<laughs> อึ้งในฝีมือนะถ้าเลิกเล่นโปรแล้วจะทำคลิปอะไรลง โอ้ คนนี้เขา cast โปรเลยนะไม่ใช่ cast เกมฟรีฟายนะ cast โปรนะครับคนนี้นะ เกินไปขอ acc คืนหน่อยแล้วกัน เฮ้ย หัวแตกว่ะ ซ้ำศพด้วยเอาดิ นี่มองฟ้าด้วย เป็นยังไง เอาคืนได้เปล่า เฮ้ย นี่ อย่าแอคบอกแล้วว่าอย่าแอคอย่าแอคนะ <laughs> สุดจับดูคลิปนี้ทีไรฮาทุกที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้โห ยิงสองตัวมันก็สรรหาทำเนาะใครดูเกิน3รอบจ้า อุ้ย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  ลืมบ้านเลขที่กันเลยทีเดียวนะ <laughs> อัจฉริยะตัวจริงนี่คุณลุง IQ 300ของเรานี่ทุกคนออกคลิปพี่ EP นี้เป็น EP ที่3แล้วนะ อุ้ยอุ้ย
Oh! Peito Pelão, rei da granada chegou, filho!
เอาเรื่องเอาเรื่องคุณลุง IQ 200เราสวยๆแค่1,500คืออะไรทุกคน
สวยๆอะแค่1,500แต่อย่าลืมนะ อี1,500เนี่ยไม่ได้ซักผ้าให้มึง
เออ
มึงก็ไม่ได้ซัก
มึงก็ไม่ได้ซัก
กูซักเอง
<laughs> มึงก็ไม่ได้ซักนะมึงใช้กูซักนะ <laughs> ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป เฮ้ย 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 เอางงดิครับจังหวะนี้ <laughs> เป็นผมนี่ผมวิ่งก่อนแล้วนะผมไม่นั่งถ่ายนะผมไปก่อนเลยนะสองคนนั้นเขาน่ารักนะ
มันหมายถึงกูหรือเปล่าว่า
อะไร
หมายถึงกูแน่
ยืนข้างไหนวะ
ๆกูว่าเลวต้องเป็นกู
กูรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
คืออะไร
เป็นอย่างที่คิดเลยกูจะได้เมียแล้ว
โอ้ยกูขำ ไม่ฮาแล้วก็แถมยังงงอีกนะครับให้เป็นแบบนี้บ้าง
เป็นแบบนี้บ้าง เมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักเกมฟรีฟาย ชีวิตสดใสมากจ้า มีเงินเก็บตลอด และเมื่อกูเข้าสู่เกมฟรีฟายอย่างเต็มตัว ชีวิตนี้ไม่รู้จักคำว่านอนเร็วและเงินกูก็หมดไปเรื่อยๆ ใครเป็นแบบ
<laughs> เหมือนกันจ้า <laughs> กูอัดตัวแล้วกูแอคไม่ได้หรือไง
ตัวแล้วกูแอคไม่ได้หรือไงอ่ะถ้าเต้นกูก็ซื้อมากูจะกดแอคไม่ได้เลยเหรอผมอัดตัวผมก็มีหัวใจนะครับ ลืมไปค่าฟรีนี่หว่าสงสารตัวเองจังไอสัตว์ซื้อราคาเต็มเลย
มีประชดมีประชดประชัน แต่มาขายทีแบบกระอักเลือด <laughs> มีประชดประชันนะเกียมนะ <laughs> จุกเลยซื้อราคาเต็มแจกฟรีเฉยกูเห็นภาพกูฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
โอ้เบบี
อะไร <laughs> งอน <laughs> งอนมือน้อง น่ารักจังทุกคน <laughs> เห็นแล้วอยากได้มาเลี้ยงเลย <laughs> อยากได้มาเลี้ยงจังขอโทษครับพี่ต่อไปนี้น้องจะไม่เต้นใส่แล้ว คืออะไร
นี่
ฮัลโหลครับพี่โคตรโหดเลย
อืม
เอา
ขำ
ทำไมพี่ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ พี่จะเปิดอยู่เนี่ยพี่
โอ้ฮัลโหลครับพี่โคตรโหดเลยว่ะผม FC เลยนะ
คืออะไรยังงงอยู่เนี่ยเขาคุยอะไรกัน
อ๋อโอ้ทำไมพี่แบบ ทำไมพี่มาเต้นใส่น้องอะครับพี่รวยเหรอหรือว่าไงครับ
เต้นใส่ก็ไม่ได้
ใจเย็นพี่สอนใจเย็นใจเย็น
นี่
ใจเย็น
ฮัลโหลครับพี่
นี่นี่
ผมไม่ได้แอคใส่พี่เลยนะ
อุ้ยใจเย็น
พี่มันใช่นะแต่ผมครับ
พี่สอนใจเย็น
พี่อยากเจอสร้างห้องเลยพี่
เออ
ผมไม่หวั่นนะผมไม่ซ้อมนะคนเต้นใส่อะ
เออผมไม่ชอบนะคนเต้นใส่อะ
พี่สอน พี่สอน
เอาพี่จะหวั่นอะไรก็สร้างห้องมาเลยพี่สองสองไปเลย
สองสองไปเลยเออ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เหตุเกิดเพราะท่าเต้นนะ
เขาร้องอีก ใจเย็น
เมื่อกี้เนี่ย คุณก็โดนผมลากหัวกลับนะ ก็ไม่เป็นไร
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกันพี่ค่อยๆคุยกัน
นะ เฉียดโดมีข่มไปหนึ่งสเต็ป
เราดราม่าเยอะ
อ๋อ โอเค
ก็ชนะ ชนะก็ไม่ได้นะ มีเรื่องนะ GM ติ่งแบ็คพิง เฮ้ย เฮ้ย เป๊ะจัดเป๊ะเวอร์ เป๊ะ ลูกซองมาตรงนี้ มาเข้าให้ <laughs> เรียบร้อย ชื่อยาหยี16 ขวบมาปลาทัวแหลงแดงงับคืออะไร
ขึ้นแดงกันไปทำไมวะ มึงดูกูนี่ เออ กูก็รีบ แต่กูไม่มีปัญญาขึ้นไง
จริงๆการดันแรงนี่ง่ายๆนะทุกคนนะก็เล่นๆแอบๆไต่ขอบวงไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ขึ้นแรงละแรงขึ้นง่ายจะตาย555
Oke. Oh, ada kepala. Mantap itu ah. Tembak dia. Tembak. Tembakin. Apa ikut tidak jago pakai sniper ini. Tembak dia cepat.
ไม่โดนเหรอบั๊กเหรอ
Oke. Tidak kena tuh. Ah, naik ke atas. Cepat naik. Oh,
เดี๋ยวไปตุยหลังมัน
habis. Pelan-pelan, pelan-pelan. Mama. Ternyata helm saja. Babodo. Makanya betul-betul lihat-lihat. Pintar. Oke.
ไอเราก็นึกว่า damage bug นะ โอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเลยทุกคน เทคนิคการชักแม็กคาให้เร็วที่สุด
Ребята, очередной лайфхак, как перезарядить коряк в два раза быстрее. Нужно просто во время того, как он будет перезаряжаться, присесть и встать, и тогда он перезарядится в два раза быстрее.
ไอตัวเนี้ยก็คืออีกฝั่งนึงมันจะต่างกันตั้ง2วินะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมสำหรับฉากเกรียนๆฮาของ ฟรีฟาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ EP หน้าแล้วกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับไปนะบ๊ายบาย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the